สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจภาพรวมของการเลี้ยงโคเนื้อในภาคอีสานกันค่ะ โดยเฉพาะกรณีศึกษาแล้วก็แนวทางการพัฒนาในจังหวัดมหาสารคาม เรามีข้อมูลน่าสนใจจากหลายแหล่งเลยนะคะ ทั้งงานวิจัยเก่าหน่อยปี 2560 ที่ฉายภาพเกษตรกรผู้เลี้ยงโคในพื้นที่ แล้วก็มีแผนพัฒนาจังหวัด รวมถึงแนวทางการขับเคลื่อนจากทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ไปจนถึงนวัตกรรมที่เกิดจากชุมชนเองเลย เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากทำความเข้าใจความท้าทาย ความต้องการจริง ๆ ของเกษตรกร แล้วไปดูกันว่ามีแนวทางไหนบ้างที่จะช่วยยกระดับการเลี้ยงโคเนื้อให้มันยั่งยืนได้ค่ะ
ครับ ก็เริ่มจากภาพรวมที่มหาสารคามก่อนเนาะ จากงานวิจัยปี 60 เนี่ยทำให้เราเห็นลักษณะเฉพาะของเกษตรกรที่น่าสนใจนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกษตรกรผู้ชาย อายุเฉลี่ยก็ประมาณ 55 ปี
อืมค่ะ
การศึกษาส่วนใหญ่ก็เป็นระดับประถม ซึ่งอันนี้ก็สะท้อนโครงสร้างประชากรภาคเกษตรทั่วไปครับ อาชีพหลักเขายังเป็นการทำนาอยู่ การเลี้ยงโคก็เลยเหมือนเป็นอาชีพเสริม
เป็นอาชีพเสริม
ใช่ครับ แต่ว่าก็สร้างรายได้สำคัญให้ครัวเรือนนะ เฉลี่ยก็ราวๆ 47,000 บาทต่อปี จากรายได้รวมครัวเรือนทั้งหมดประมาณ 65,000 บาทครับ
โห ถึงเป็นอาชีพรองแต่รายได้ก็ถือว่าไม่น้อยเลยนะคะ แล้วประสบการณ์การเลี้ยงล่ะคะ นานไหม
อันนี้น่าสนใจครับ คือถึงเป็นอาชีพรองแต่ประสบการณ์เฉลี่ยสูงถึง 21 ปีเลยครับ
21 ปี
ใช่ครับ แต่ว่าเลี้ยงกันครัวเรือนละไม่เยอะ เฉลี่ยแค่ 4-5 ตัว ส่วนใหญ่ก็เป็นลูกผสมระหว่างพันธุ์พื้นเมืองกับอเมริกันบรามัน
อ๋อ ค่ะ แล้วการขายล่ะคะ ขายยังไง
การขายก็ยังเป็นแบบเดิมๆครับ คือขายโคเพศผู้ให้พ่อค้าคนกลางในหมู่บ้าน แล้วก็ใช้การประเมินด้วยสายตาเป็นหลัก
อืม ประเมินด้วยสายตา ตรงนี้ก็อาจจะทำให้เกษตรกรเสียเปรียบเรื่องราคาได้เหมือนกันนะคะ
แน่นอนครับ แล้วการเลี้ยงแบบนี้เนี่ยมันก็ยังมีปัญหาเชิงโครงสร้างซ่อนอยู่ด้วย งานวิจัยชี้ชัดเลยครับว่าเกษตรกรยังขาดปัจจัยสำคัญหลายอย่างเลย ทั้งเงินทุนหมุนเวียน แล้วก็ขาดแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ดีๆสำหรับพัฒนาสายพันธุ์
ค่ะ
ขาดความรู้มุนขามที่จำเป็นมากๆ อย่างการป้องกัน การรักษาโรคเบื้องต้น ซึ่งถ้าทำตรงนี้ได้ก็จะช่วยลดความสูญเสียได้เยอะเลย รวมถึงปัญหาเรื่องอาหารสัตว์ด้วยครับ คือขาดเมล็ดพันธุ์พืชอาหารสัตว์ และที่สำคัญไม่แพ้กันคือ ปัญหาขาดแคลนน้ำที่จะใช้ปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์ โดยเฉพาะหน้าแล้งนี่หนักเลยครับ
อืม พอเอาข้อมูลนี้มาดูคู่กับแผนพัฒนาจังหวัดมหาสารคามยิ่งเห็นภาพชัดขึ้นเลยนะคะ จังหวัดเองก็เจอปัญหาความยากจน รายได้ต่อหัวยังต่ำหนี้สินครัวเรือนก็สูง แถมยังมีปัญหาภัยธรรมชาติซ้ำเติมอีก ทั้งแล้งทั้งน้ำท่วมจากแม่น้ำชี
ใช่ครับ แล้วก็เรื่องคุณภาพดินด้วย ดินไม่ค่อยดี มีทั้งดินเค็ม ดินทราย ปัจจัยพวกนี้มันกระทบภาคเกษตรทั้งหมดเลย รวมถึงการเลี้ยงโคด้วยครับ
แต่ถึงจะมีข้อจำกัดเยอะแยะขนาดนี้ ภาคอีสานก็ยังเป็นฐานผลิตโคเนื้อที่ใหญ่ที่สุดของไทยเลยใช่ไหมคะ
เทศนะ ประมาณ 54.3%คือความได้เปรียบของอีสานก็มีไม่น้อยครับ โดยเฉพาะเรื่องวัตถุดิบอาหารสัตว์ที่ราคาถูกกว่าภาคอื่น อย่างพวกกากมัน รำข้าว ฟางข้าว ซึ่งมันเป็นผลพลอยได้จากการเกษตรหลักอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
แล้วก็ที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ก็เอื้อต่อการส่งออกไปประเทศเพื่อนบ้าน อย่างลาว ซึ่งก็มองต่อไปถึงตลาดใหญ่อย่างจีนได้ครับ
โอเคค่ะ ชัดเจนเลยว่ามีทั้งศักยภาพแล้วก็ปัญหาท้าทายอยู่คู่กัน งั้นเรามาเจาะลึกกันต่อเลยดีกว่า ว่าถ้ามองไปที่ตัวเกษตรกรเองเนี่ย เขาต้องการอะไรมากที่สุดคะ เพื่อให้การพัฒนาต่างๆ มันตอบโจทย์ได้ตรงจุดจริง ๆ เริ่มจากความต้องการที่เจอในงานวิจัยที่มหาสารคามเลยค่ะ
ครับ ถ้าดูเฉพาะความต้องการด้านความรู้ ที่เกษตรกรบอกว่าต้องการระดับมากเลยนะ มีอยู่ 4 เรื่องหลักๆ ที่เด่นขึ้นมาเลยครับ คือ 1. การปลูกและจัดการแปลงหญ้าให้มีประสิทธิภาพ อันนี้สำคัญมากต่อต้นทุนอาหารสัตว์
ใช่เลยค่ะ
2. คือการป้องกันโรคระบาดในโคเนื้อ 3. การถนอมพืชอาหารสัตว์ เพื่อให้มีใช้ในช่วงขาดแคลนอย่างหน้าแล้ง และ 4 คือการเลือกซื้อพ่อแม่พันธุ์ที่ดี เพื่อเอามาปรับปรุงสายพันธุ์ให้ได้ลูกโคที่โตดีขึ้น
ฟังดูเป็นความรู้พื้นฐานที่สำคัญมากๆทั้งนั้นเลยนะคะแล้ววิธีการส่งเสริมที่เขาต้องการล่ะคะ อยากได้แบบไหนมากที่สุด
เกษตรกรยังต้องการวิธีที่เข้าถึงง่าย จับต้องได้เห็นผลจริงครับ อันดับหนึ่งเลยคือ อยากให้เจ้าหน้าที่ส่งเสริมเข้ามาเยี่ยมเยียน ให้คำแนะนำแบบตัวต่อตัวถึงที่ฟาร์มเลย
อ๋อ แบบใกล้ชิด
ใช่ครับ รองลงมาคือการได้ไปทัศนศึกษาดูงานฟาร์มตัวอย่างที่เขาทำสำเร็จแล้ว เพื่อสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็เห็นแนวทางปฏิบัติจริง นอกจากนี้ก็ยังต้องการการฝึกอบรม การถ่ายทอดความรู้ผ่านผู้นำชุมชนที่เขาเชื่อถือ
อืม ผ่านผู้นำ
ครับ แล้วก็มีการจัดตั้งกลุ่มสาธิต หรือสื่อความรู้อย่างเอกสารคำแนะนำข้อมูลทางวิทยุ โทรทัศน์ก็ยังต้องการอยู่ครับ
ดูเหมือนต้องการการสนับสนุนที่หลากหลายช่องทางแล้วก็ใกล้ชิดมากๆเลยนะคะ แล้วถ้าเป็นด้านการสนับสนุนที่เป็นรูปธรรมจับต้องได้เลยล่ะคะ มีอะไรที่ต้องการมากเป็นพิเศษไหม
ด้านนี้มีความต้องการระดับมากในหลายรายการเลยครับ ที่สำคัญมากๆ คือ บริการผสมเทียม หรือไม่ก็การมีพ่อพันธุ์ดีให้จูงผสมในราคาที่เหมาะสม เพื่อยกระดับสายพันธุ์
ค่ะ เรื่องพันธุ์นี่สำคัญ
ใช่ครับ แล้วก็การเข้าถึงยาเวชภัณฑ์ที่จำเป็น เช่น ยาถ่ายพยาธิวัคซีน ยาบำรุง รวมถึงแร่ธาตุอาหารเสริมในราคาที่ไม่แพงเกินไป
อืม
การสนับสนุนเมล็ดพันธุ์หรือท่อนพันธุ์พืชอาหารสัตว์ การมีแหล่งจำหน่ายพ่อพันธุ์ดี แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย คือการมีแหล่งจำหน่ายฟางอัดฟ่อน หรือหญ้าแห้งอัดฟ่อน ในราคาที่เป็นธรรม โดยเฉพาะช่วงหน้าแล้งครับ
ทั้งหมดนี้ดูเหมือนจะเป็นความต้องการที่สะท้อนปัญหาที่เราคุยกันตอนต้นเลยนะคะ ทั้งเรื่องทุน พันธุ์ ความรู้อาหารสัตว์ มีข้อสังเกตอะไรเพิ่มเติมไหมคะ เช่น ความต้องการต่างกันไหมในแต่ละกลุ่มเกษตรกร
มีครับ มีงานวิจัยชี้ให้เห็นว่าความต้องการไม่เหมือนกันทั้งหมดนะ มันขึ้นอยู่กับปัจจัยส่วนบุคคลด้วย เช่น พบว่าเกษตรกรผู้ชายหรือกลุ่มที่มีประสบการณ์เลี้ยง 11-20 ปี หรือกลุ่มที่เลี้ยงโคเยอะหน่อยมากกว่า 6 ตัว กลุ่มนี้จะต้องการส่งเสริมเรื่องการจัดการแปลงหญ้ามากกว่ากลุ่มอื่น
อ๋อค่ะ
หรือกลุ่มเกษตรกรที่อายุน้อยกว่า ประสบการณ์น้อยกว่า ก็จะต้องการการฝึกอบรมมากกว่าอะไรแบบนี้ครับ จุดนี้สำคัญมากนะครับ เพราะมันบอกเราว่าการจะเข้าไปส่งเสริมหรือพัฒนาอะไรเนี่ย ไม่สามารถใช้วิธีเดียวเหมือนกันหมดได้ แต่ต้องออกแบบให้มันสอดคล้องกับบริบท แล้วก็ความต้องการของเกษตรกรแต่ละกลุ่มด้วย
น่าสนใจค่ะ เป็นประเด็นสำคัญเลยว่าการพัฒนาต้องละเอียดอ่อนเข้าใจความแตกต่างหลากหลายนี้จริง ๆ ทีนี้เราลองมาดูกันว่า แล้วในเชิงนโยบาย โครงการที่กำลังขับเคลื่อนกันอยู่ มีแนวทางอะไรบ้างที่จะมาตอบโจทย์เหล่านี้ เริ่มจากภาพของจังหวัดมหาสารคามก่อนไหมคะ
ครับ ในส่วนของแผนพัฒนาจังหวัดมหาสารคามเองก็มีการตั้งเป้าหมายที่สอดคล้องกับความต้องการของเกษตรกรนะครับ อย่างเช่น การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร การพัฒนาแหล่งน้ำ การส่งเสริมคุณภาพความปลอดภัยของสินค้าเกษตร รวมถึงการเพิ่มศักยภาพของเกษตรกรและก็กลุ่มเกษตรกรด้วยครับ
แม้ว่าในทางปฏิบัติอาจจะยังเจอกับความท้าทายเดิมๆเรื่องดิน เรื่องน้ำที่ทำให้ผลผลิตอาจจะยังไม่ถึงเป้า แต่ก็เห็นทิศทางที่จังหวัดพยายามจะไปนะคะ แล้วถ้าขยับภาพออกมาสู่ระดับภูมิภาคและประเทศล่ะคะ มีใครเข้ามาขับเคลื่อนเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ตรงนี้ต้องพูดถึงบทบาทของภาคเอกชน โดยเฉพาะหอการค้าไทยหรือ TCC ครับ เขาเข้ามามีบทบาทนำชัดเจนมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมา คือเขามองภาพใหญ่เลย พยายามขับเคลื่อนการพัฒนาโคเนื้อตลอดทั้งห่วงโซ่อุปทานหรือ supply chain
ทั้ง supply chain เลย
ใช่ครับ ตั้งแต่ต้นน้ำคือฟาร์มเลี้ยง ไปจนถึงปลายน้ำคือผู้บริโภคเลย
แนวคิดน่าสนใจมากค่ะ แล้วเขาขับเคลื่อนเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ มีกลยุทธ์หรือโครงการอะไรเป็นรูปธรรม
นโยบายหลักของ TCC ก็คือการยกระดับมาตรฐานฟาร์มสู่ GFM
GFM
Good Farming Management ครับ เป็นมาตรฐานการจัดการฟาร์มที่ดีของกรมปศุสัตว์ เพื่อให้ได้โคที่มีคุณภาพตั้งแต่ต้นทางเลย ควบคู่ไปกับการจัดการอาหารสัตว์ให้มีคุณภาพ ลดต้นทุน แล้วก็ส่งเสริมการแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่า และการเชื่อมโยงตลาดทั้งในและต่างประเทศ เป็นการมองแบบครบวงจรจริง ๆ
ฟังดูค่อนข้างทะเยอทะยานทีเดียวนะคะ แล้วมีตัวอย่างโครงการที่เขาทำแล้วเห็นผลบ้างไหมคะ
มีโครงการนำร่องครับ เริ่มตั้งแต่ปี 60 นู้นเลย ที่สุรินทร์กับศรีสะเกษซึ่งเป็นพื้นที่เลี้ยงโคสำคัญอยู่แล้ว โครงการนี้เน้นปรับเปลี่ยนฟาร์มสู่ระบบ GFM สนับสนุนการปรับปรุงพันธุ์โดยใช้พ่อพันธุ์ที่ตลาดต้องการมากขึ้น อย่างชาโรเลสหรือวากิว
อ๋อ พันธุ์นันดัง
ใช่ครับ มีการพัฒนาสูตรอาหารสัตว์ที่ช่วยลดต้นทุน อย่างเช่น กากมันหมักยีสต์ ผลักดันให้เกิดโรงฆ่าโรงตัดแต่งที่ได้มาตรฐาน มีการสร้างแบรนด์ท้องถิ่นอย่างสเรนวากิว หรือโคขุนภูเขา แล้วก็ส่งเสริมการรวมกลุ่มของเกษตรกรในรูปแบบสหกรณ์อย่างสหกรณ์โคเนื้อดอกลำดวนที่ศรีสะเกษเพื่อสร้างความเข้มแข็งแล้วก็อำนาจต่อรองครับ
แสดงว่าโมเดลนี้ได้ผลดีพอสมควร ถึงได้มีการขยายผลต่อใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ประเมินแล้วว่าได้ผลดีก็เลยมีการขยายผลโครงการไปยังจังหวัดอื่นๆ ในอีสานแล้วก็ภาคใต้อีกหลายจังหวัดเลย ในช่วงปี 64-66 ที่ผ่านมา อย่างอุบล บุรีรัมย์ ชัยภูมิ โคราช ขอนแก่น แล้วก็มีชุมพรด้วย รวมๆ 8 จังหวัด ครอบคลุมจำนวนโคกว่า 3.2 ล้านตัว เกษตรกรเป็นล้านรายเลยครับ
โห สเกลใหญ่มากจริง ๆ ค่ะ งั้นลองเจาะดูตัวอย่างที่ขอนแก่นหน่อย ที่มีแบรนด์ขอนแก่นบีฟเกิดขึ้นมา เขาทำอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ
ที่ขอนแก่นนี่เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากครับ เป้าหมายเขาชัดเจนเลย คือต้องการสร้างโคเนื้อคุณภาพดี นุ่ม สะอาด ปลอดภัย ในราคาที่สมเหตุสมผล ให้คนขอนแก่น แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงได้บริโภค คือสร้างตลาดในพื้นที่ก่อน
แล้วเขาทำยังไงให้ไปถึงเป้าหมายนั้นได้คะตั้งแต่ต้นน้ำเลย
ต้นน้ำนี่เขาเน้นเรื่องการปรับปรุงสายพันธุ์อย่างจริงจังเลยครับ มีการนำเข้าขยายพันธุ์โคพันธุ์แท้ที่ให้เนื้อคุณภาพดี ที่ตลาดต้องการ อย่าง Beef Master วากิวแดง แองกลัส แต่จุดที่น่าสนใจคือการนำเทคโนโลยีชีวภาพเข้ามาช่วยครับ มีการร่วมมือกับเอกชนที่เชี่ยวชาญ อย่างสยามเวทเทค ในการใช้เทคนิคการย้ายฝากตัวอ่อน หรือ ET แล้วก็การปฏิสนธินอกร่างกาย หรือ IVF
อ๋อ ET กับ IVF
ใช่ครับ เทคนิคพวกนี้เปรียบเสมือนทางลัดเลยนะ ที่ช่วยย่นเวลาในการสร้างฝูงแม่โคพันธุ์แท้คุณภาพสูงจำนวนมากๆ จากปกติที่อาจใช้เวลาหลายปี ก็เหลือแค่ประมาณปีเดียวเองครับ ซึ่งอันนี้เป็นการแก้ปัญหาเรื่องขาดแคลนแม่พันธุ์ดีได้เร็วมาก
โอ้โห เรียกว่าใช้เทคโนโลยีเข้ามาแก้ปัญหาคอขวดเรื่องพันธุ์เลยนะคะ แล้วกลางน้ำล่ะคะ ใครเป็นตัวเชื่อมเกษตรกรเข้ากับระบบนี้
ลงทะเบียนเกษตรกรทั้งผู้ผลิตลูกโคต้นน้ำ แล้วก็ผู้ขุนโคกลางน้ำเพื่อให้ติดตามควบคุมคุณภาพได้
อืม
แล้วก็ยังมีการใช้ฟาร์มที่พร้อมและเชี่ยวชาญอย่าง PPP Farm หรือ PJ Farm เป็นเหมือนข้อกลาง ในการรับโคจากเกษตรกรรายย่อยมาขุนต่อ อันนี้ช่วยลดภาระลดความเสี่ยงให้เกษตรกรได้เยอะเลยครับ
แล้วปลายน้ำการตลาดการขายล่ะคะ เขาจัดการยังไง
ปลายน้ำสหกรณ์ก็จะรวบรวมโคที่ขุนได้มาตรฐานแล้ว ส่งเข้าโรงเชือดที่ได้มาตรฐาน อย่างโรงเชือดนครพนมบีฟ แล้วก็นำเนื้อที่ชำแหละแล้วกลับมาตัดแต่งเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม ในอนาคตเขาก็มีแผนจะสร้างโรงตัดแต่งมาตรฐาน GMP ในขอนแก่นเองด้วย
ค่ะ
ส่วนการขายก็ทำภายใต้แบรนด์ขอนแก่นบีฟที่สร้างขึ้นมานี่แหละครับ มีการจำหน่ายผ่านช่องทางร้านค้าสมัยใหม่ อย่าง PNP Food Market ที่มีสาขาในอีสาน แล้วก็ผ่านร้านอาหารที่เป็นพันธมิตรกับหอการค้าขอนแก่น เพื่อสร้างความมั่นใจให้ผู้บริโภค เรื่องคุณภาพความปลอดภัยครับ
เป็นโมเดลที่พยายามจัดการตั้งแต่ต้นจนจบจริง ๆ นะคะ แต่ดูเหมือนจะเป็นระบบที่ค่อนข้างใหญ่ อาจจะต้องใช้เงินทุนสูงเหมือนกัน แล้วที่ชัยภูมิล่ะคะ สถานการณ์คล้ายกันไหม
ที่ชัยภูมิแนวทางของ TCC ก็คล้ายๆกันครับ คือตั้งเป้าสร้าง value chain ทั้งระบบเลย ตั้งแต่ฟาร์ม GFME GAP ไปจนถึงโรงฆ่าโรงตัดแต่ง GMP เพื่อให้สินค้าเข้าตลาด Modern Trade ได้ แต่พอลงไปดูสถานการณ์จริง ๆ ของกลุ่มเกษตรกร อย่างกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้เลี้ยงโคเนื้อบ้านโศก หรือกลุ่มโคกมั่งงอย กลับพบว่ายังเจอปัญหาเดิมๆที่ค่อนข้างหนักหน่วงอยู่ครับ
ปัญหาอะไรบ้างคะที่ยังเจออยู่
ก็เป็นปัญหาคลาสสิกเลยครับ ที่เกษตรกรรายย่อยจำนวนมากยังเจอ คือภัยแล้งทำให้ขาดแคลนหญ้า ต้นทุนอาหารสัตว์โดยรวมก็สูงขึ้น แต่พอถึงเวลาขายโค ราคากลับไม่แน่นอน บางช่วงก็ตกต่ำทำให้เกษตรกรขาดทุน แล้วที่สำคัญคือขาดเงินทุนที่จะเอามาพัฒนาหรือขยายการเลี้ยงต่อ กลายเป็นวงจรที่แก้ได้ยากครับ
จุดนี้น่าสนใจนะคะ สะท้อนให้เห็นช่องว่างระหว่างนโยบายภาพใหญ่ กับความเป็นจริงในระดับพื้นที่เลย แม้จะมีโครงการดีๆเข้าไป แต่ถ้าปัญหาพื้นฐาน เรื่องน้ำ เรื่องต้นทุน เรื่องราคา ยังไม่ถูกแก้แบบยั่งยืน เกษตรกรก็ยังไปต่อลำบากนะคะ แล้วมีข้อเสนอแนะอะไรให้กลุ่มที่ชัยภูมิบ้างไหมคะ
คณะทำงานของ TCC เขาก็พยายามหาทางออกนะครับ เช่น เสนอให้เชื่อมโยงตลาดกับกลุ่มผู้ผลิตหม่ำซึ่งเป็นของขึ้นชื่อชัยภูมิที่ยังต้องการใช้เนื้อโคอยู่
อ๋อ หม่ำชัยภูมิ
ใช่ครับ หรือเสนอให้เกษตรกรรวมกลุ่มการแปรรูปผลิตภัณฑ์เอง เช่นทำเนื้อเจอร์กี้ เนื้อเค็ม เพื่อเพิ่มมูลค่า โดยอาจจะดึงกลุ่ม YEC หรือ Young Entrepreneur ของหอการค้าชัยภูมิ ที่เป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่มีความคิดสร้างสรรค์ ด้านผลิตการตลาดเนี่ยเข้ามาช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์ หาช่องทางจำหน่ายใหม่ๆ
อืม
ซึ่งจะเห็นว่านอกจากการขับเคลื่อนของ TCC แล้วเนี่ย เรื่องการพัฒนาสายพันธุ์ ก็เป็นอีกแกนหลักที่ทั้งภาครัฐเอกชนให้ความสำคัญ โดยเน้นไปที่พันธุ์ที่ตลาดต้องการ ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์จากต่างประเทศอย่างวากิว แองกัส ชาโรเลส บีฟมาสเตอร์ เพื่อตอบโจทย์ตลาดเนื้อคุณภาพสูง ลดการนำเข้า หรือแม้แต่การพัฒนาพันธุ์ลูกผสมที่มีศักยภาพอย่างโคดำลำตะคองที่โคราช ซึ่งเป็นการผสมข้ามระหว่างโคพื้นเมือง วากิว แองกัส ก็เป็นความพยายามสร้างทางเลือกใหม่ๆ ที่น่าจับตาครับ
นอกจากบทบาทของภาคเอกชนอย่าง TCC แล้ว ภาครัฐเองก็มีโครงการเข้ามาสนับสนุนเรื่องนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ หน่วยงานหลักอย่างกรมปศุสัตว์ก็มีโครงการที่เกี่ยวข้อง อย่างโครงการ DLD-C ที่มุ่งส่งเสริมการผลิตอาหารสัตว์คุณภาพดี เพื่อลดต้นทุนการผลิต อันนี้ตอบโจทย์ปัญหาใหญ่เกษตรกรโดยตรงเลย ทั้งโคเนื้อโคหนุ่ม
ดีเลยค่ะ
นอกจากนี้ก็มีโครงการส่งเสริมการเลี้ยงโคเนื้อแบบครบวงจรในพื้นที่ต่างๆ อย่างที่ศรีสะเกษก็มีการจัดฝึกอบรมเรื่อง GFM แล้วก็มีการจัดงานประกวดโคเนื้อศรีสะเกษ Premium Beef Festival เพื่อกระตุ้นตลาดสร้างการรับรู้ เป็นเวทีให้เกษตรกรได้แสดงผลงานด้วยครับ
แล้วสำหรับเกษตรกรรุ่นใหม่ล่ะคะ ที่อาจจะมีแนวคิดหรือต้องการพัฒนาการเลี้ยงในรูปแบบที่ต่างออกไป มีโครงการอะไรรองรับเป็นพิเศษไหมคะ
มีครับ โครงการ Young Smart Farmer ของกรมส่งเสริมการเกษตร อันนี้เปิดโอกาสให้เกษตรกรรุ่นใหม่ อายุ 17-45 ปี ที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรแล้ว ได้เข้ามาพัฒนาศักยภาพตัวเอง ข้อดีคือเป็นเวทีให้ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้เทคโนโลยี นวัตกรรมใหม่ๆ สร้างเครือข่ายกับเพื่อนเกษตรกรรุ่นใหม่ด้วยกัน ช่วยหาช่องทางการตลาด แล้วก็อาจมีโอกาสเข้าถึงแหล่งทุนหรืองานวิจัยได้ง่ายขึ้น
อืม
ใครสนใจก็สมัครผ่านสำนักงานเกษตรอำเภอ หรือจังหวัดได้เลยครับ อีกแนวคิดหนึ่งที่ภาครัฐพยายามส่งเสริม และก็นำมาปรับใช้ในภาคเกษตรคือ BCG Model
BCG
ใช่ครับ เศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน เศรษฐกิจสีเขียว หรือ Bio Circular Green Economy แนวคิดนี้เน้นใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด มีการหมุนเวียนนำกลับมาใช้ใหม่ แล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มีกรณีศึกษาที่ตำบลโคกยาง สุรินทร์ที่นำแนวคิด BCG มาปรับใช้ พบว่าช่วยให้ชุมชนมีความรู้ความเข้าใจในการจัดการทรัพยากรมากขึ้น พึ่งพาตัวเองได้ดีขึ้น แล้วก็เกิดการรวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชนที่เข้มแข็งนำสิ่งเหลือใช้ทางการเกษตรมาสร้างมูลค่าเพิ่มได้ครับ
ฟังดูมีแนวทางมีโครงการสนับสนุนจากทั้งภาครัฐ เอกชนหลากหลายมากเลยนะคะ ตั้งแต่ปรับปรุงพันธุ์ จัดการฟาร์ม ลดต้นทุน ไปจนถึงการตลาดการรวมกลุ่ม แต่ทีนี้ถ้ามองไปที่พลังของชุมชนเองล่ะคะ มีไหมที่เกษตรกรรวมตัวกันเพื่อแก้ปัญหา แล้วก็สร้างการเปลี่ยนแปลงจากฐานรากด้วยตัวเอง
มีตัวอย่างที่น่าสนใจแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจได้ดีมากครับ นั่นคือเครือข่ายฮักบีฟมหาสารคามครับ
ชื่อน่ารักจังเลยค่ะฮักบีฟฮักที่แปลว่ารักในภาษาอีสานใช่ไหมคะ
ใช่ครับฮักก็คือรักนั่นเอง
ที่มาที่ไปเป็นยังไงคะ เครือข่ายนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไง
ที่มาก็เรียบง่ายแต่ทรงพลังมากครับ เกิดจากการรวมตัวกันของกลุ่มเกษตรกรรุ่นใหม่ กับทีมสัตวแพทย์ในพื้นที่มหาสารคามนี่แหละ ที่เขามองเห็นปัญหาของการเลี้ยงวัวแบบเดิมๆที่ทำกันมานาน คือเลี้ยงตามมีตามเกิด ไม่ค่อยมีบันทึกข้อมูล ไม่รู้ที่มาสายพันธุ์ทำให้เกิดปัญหาเลือดชิด หรือการผสมพันธุ์ในสายเลือดใกล้กัน
อ๋อ เลือดชิด
ใช่ครับ ส่งผลให้วัวรุ่นหลังๆตัวเล็กลง โตช้าลง กินอาหารเยอะแต่ให้ผลตอบแทนไม่คุ้ม เกษตรกรเหนื่อยแต่ได้กำไรน้อยลง พวกเขาก็เลยรวมตัวกันเพราะฮักวัวจริง ๆ และอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ก็เลยเป็นที่มาของชื่อเครือข่ายฮักบีฟเนี่ยแหละครับ
เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากเลยค่ะ คือเริ่มจากปัญหาที่ตัวเองเจอจริง ๆ แล้วเขาแก้ปัญหากันยังไงคะ อะไรคือแนวคิดหรือวิธีการที่แตกต่างจากเดิม
พวกเขามีแนวทางที่ชัดเจน แล้วก็กล้าที่จะแตกต่างครับ อย่างแรกเลยคือเรื่องสายพันธุ์ แทนที่จะใช้พันธุ์เดิมๆ หรือลูกผสมทั่วไป เขาตัดสินใจเลือกแล้วก็นำเข้าพ่อพันธุ์เคียนีน่า
เคียนีน่า
ใช่ครับ เป็นวัวพันธุ์ใหญ่จากอิตาลีเลย เอามาใช้ผสมเทียมกับแม่วัวพื้นฐานของสมาชิกในเครือข่าย
ทำไมถึงเลือกเคียนีน่าล่ะคะ มีจุดเด่นอะไรที่ตอบโจทย์เขา
เคียนีน่ามีจุดเด่นที่น่าสนใจหลายอย่างครับหนึ่งคือเรื่องอัตราการเจริญเติบโตที่เร็วมาก ทำน้ำหนักได้ถึงวันละโลครึ่งถึง 2 โลเลย
โห โตเร็วมาก
ใช่ครับ 2 คือเปอร์เซ็นต์ซากที่สูง เฉลี่ย 60-65%คือได้เนื้อเยอะเมื่อเทียบกับน้ำหนักตัว และ 3 ซึ่งสำคัญมากคือ ลักษณะเนื้อที่เป็นเนื้อแดงแน่นแต่มีไขมันแทรกน้อย
อ๋อ เนื้อแดง ไขมันน้อย
ครับ เนื้อแบบเนี้ยเป็นที่ต้องการของตลาดหลายกลุ่มเลย ทั้งเอาไปทำอาหารอีสานบ้านเรา ลาบก้อยที่ต้องการเนื้อสัมผัสดีๆ หรือตลาดกลุ่มคนรักสุขภาพที่ต้องการเนื้อไขมันต่ำ แล้วก็ยังมีศักยภาพสำหรับตลาดส่งออก โดยเฉพาะตะวันออกกลางที่นิยมเนื้อแดงคุณภาพดีครับ
เลือกพันธุ์ที่ตรงป้องไผ่แล้ว พอได้ลูกผสมออกมา เขาจัดการต่อยังไงคะ
นี่คือหัวใจสำคัญ และก็เป็นนวัตกรรมของ ฮักบีฟ เลยครับ คือการสร้างระบบการลงทะเบียน และติดตามผลที่ชัดเจน โปร่งใส ทีมสัตวแพทย์ของเครือข่าย จะลงพื้นที่ไปบริการผสมเทียมให้ถึงคอกสมาชิกเลยครับ และก็บันทึกข้อมูลวัวทุกตัวเข้าระบบกลางออนไลน์ทำให้วัวทุกลูกที่เกิดมามีรหัสประจำตัว สามารถตรวจสอบย้อนกลับหรือ traceability ได้หมด
อ๋อ traceability
ใช่ครับ ว่าพ่อเป็นใคร แม่เป็นใคร ผสมเมื่อไหร่ คลอดวันไหน ซึ่งต่างจากการเลี้ยงแบบเดิมๆ โดยสิ้นเชิง ที่ส่วนใหญ่ไม่มีการเก็บข้อมูล ตรงนี้มันสร้างมาตรฐาน แล้วก็ความน่าเชื่อถือได้มากครับ
การมีระบบข้อมูลที่ตรวจสอบย้อนกลับได้นี่สำคัญมากจริง ๆ นะคะ ในยุคนี้ แล้วเรื่องการตลาดล่ะคะ พอมีลูกวัวแล้ว เกษตรกรต้องกังวลเรื่องหาคนซื้อ หรือกลัวโดนกดราคาไหม
ไม่ต้องกังวลเลยครับ นี่คืออีกจุดแข็งที่ทำให้เกษตรกรกล้าเข้าร่วมเครือข่ายเลย คือ ฮักบีฟ มีนโยบายรับซื้อลูกวัวคืนทั้งหมด
รับซื้อคืนทั้งหมด
ใช่ครับ ในราคาประกันที่แน่นอน ประกาศล่วงหน้าเลย ลูกวัวหย่านมแล้วอายุ 6-12 เดือน รับซื้อคืนกิโลละ 100 บาท ถ้าอายุ 13-18 เดือน รับซื้อกิโลละ 80 บาท การมีตลาดรองรับที่แน่นอน ราคาเป็นธรรมแบบนี้ ช่วยลดความเสี่ยงให้เกษตรกรได้มหาศาลเลยครับทำให้เขามั่นใจที่จะลงทุนลงแรง พัฒนาตามแนวทางของเครือข่าย
โอ้โห นี่คือการแก้ปัญหาเรื่องตลาด ความเสี่ยงด้านราคาได้ตรงจุดมากๆเลยนะคะ แล้วระหว่างที่รอให้ลูกวัวโตพอที่จะขายได้ มีอะไรมาช่วยเสริมรายได้ให้เกษตรกรอีกไหมคะ
มีครับ เขาคิดค่อนข้างครบวงจรนะ คือนอกจากการพัฒนาพันธุ์วัวแล้ว ยังส่งเสริมให้สมาชิกปลูกหญ้าเนเปีย ซึ่งเป็นหญ้าอาหารสัตว์ที่ปลูกง่าย โตเร็ว ให้ผลผลิตสูง เพื่อใช้เป็นอาหารลดต้นทุนในการเลี้ยงวัวของตัวเอง
ค่ะ ปลูกหญ้าเอง
แต่ที่พิเศษกว่านั้นคือ เครือข่ายรับซื้อคืนหญ้าเนเปียส่วนเกิน จากสมาชิกด้วยในราคาประกันเหมือนกัน คือตันละ 1,000 บาท เพื่อเอาไปใช้เป็นอาหารสำหรับวัวในส่วนกลางของเครือข่าย หรือแปรรูปต่อไป ตรงนี้ช่วยให้เกษตรกรมีรายได้หมุนเวียนเข้ามาอีกทางหนึ่ง ระหว่างที่รอขายลูกวัวครับ
สุดยอดเลยค่ะ กลายเป็นระบบที่เกื้อกูลกันตั้งแต่ต้นทางยันปลายทางจริง ๆ
ถูกต้องครับ มันคือการสร้างระบบนิเวศที่ครบวงจรเลย ตั้งแต่ส่งเสริมปลูกพืชอาหารสัตว์ พัฒนาสายพันธุ์ด้วยผสมเทียม มีระบบติดตามตรวจสอบมาตรฐาน รับประกันการรับซื้อผลผลิตคืน ไปจนถึงการนำผลผลิตนั้นไปสร้างมูลค่าเพิ่มในขั้นต่อไป ซึ่งจากข้อมูลคือ เขากำลังพัฒนาไปสู่การแปรรูปเนื้อภายใต้แบรนด์ตัวเองด้วย ชื่อว่ามหาสารบานบีฟ
มหาสารคามบีฟ
ใช่ครับ เพื่อสื่อถึงเนื้อคุณภาพดีผลิตโดยคนมหาสารคาม จากระบบที่ตรวจสอบย้อนกลับได้จริง
น่าชื่นชมมาก ๆ ค่ะ เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการรวมพลังแก้ปัญหาจากฐานราก สร้างเครือข่ายที่เข้มแข็ง แล้วก็ใช้นวัตกรรมที่เหมาะสมกับบริบทตัวเอง ที่สำคัญคือการเริ่มโครงการในช่วงปลายปี 64 ซึ่งเป็นช่วงที่ราคาวัวในตลาดทั่วไปกำลังตกต่ำพอดี การมีระบบรับซื้อคืนในราคาประกันของ ฮักบีฟ ถือเป็นการสร้างเหมือนตาข่ายความปลอดภัย สร้างความมั่นคงให้เกษตรกรสมาชิกในช่วงเวลาที่ท้าทายมาก ๆ เลยนะคะ
ใช่เลยครับ ฮักบีฟเป็นตัวอย่างของการปรับตัว การสร้างสรรค์จากชุมชนเอง จากจุดเริ่มต้นคือความต้องการพื้นฐานของเกษตรกรที่เราคุยกันตอนแรก ก็นำมาสู่การพัฒนารูปแบบที่หลากหลาย ทั้งการสนับสนุนจากภาครัฐ การขับเคลื่อนของเอกชนรายใหญ่อย่าง TCC ที่มองภาพรวมทั้งระบบ และการริเริ่มจากชุมชนอย่างฮักบีฟที่เน้นแก้ปัญหาเฉพาะจุดแล้วก็สร้างเครือข่ายที่เข้มแข็ง ทุกแนวทางก็ล้วนมีเป้าหมายเดียวกัน คือการยกระดับคุณภาพ มาตรฐาน แล้วก็สร้างรายได้ที่ยั่งยืนให้กับการเลี้ยงโคเนื้อครับ
มองไปข้างหน้า ศักยภาพของโคเนื้อไทยในการแข่งขันก็น่าจะดีขึ้นนะคะ โดยเฉพาะเมื่อมีการสร้างแบรนด์ท้องถิ่นที่มีคุณภาพ มีเรื่องราว อย่างขอนแก่นบีฟหรือมหาสารคามบีฟเกิดขึ้น ซึ่งน่าจะตอบโจทย์ตลาดผู้บริโภคยุคใหม่ ที่มองหาเนื้อวัวคุณภาพพรีเมียม ปลอดภัย แล้วก็อาจจะรวมถึงกลุ่มที่ใส่ใจสุขภาพด้วย
เป็นทิศทางที่น่าสนใจและมีอนาคตครับ แต่อีกด้านหนึ่ง การพัฒนามันก็อาจจะนำมาซึ่งคำถามชวนคิดบางอย่างเหมือนกัน
คำถามอะไรหรือคะ
ก็คือในขณะที่เรากำลังมุ่งมั่นพัฒนาสายพันธุ์โคเนื้อ โดยเน้นนำเข้า หรือใช้สายพันธุ์จากต่างประเทศเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นวากิว แองกัส ชาโรเล่ หรือเคียนีน่า เพื่อให้ได้ผลผลิตที่ตอบสนองความต้องการตลาดสมัยใหม่ ทั้งคุณภาพเนื้อ อัตราการเติบโต คำถามคือ แล้วอนาคตของโคพื้นเมืองดั้งเดิมของไทยล่ะครับ
โคพื้นเมือง
ใช่ครับ โคเหล่านี้อาจจะมีคุณสมบัติเด่นด้านอื่น เช่นความทนทานต่อสภาพแวดล้อม โรคในท้องถิ่น หรืออาจจะมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ที่ยังไม่ได้ถูกนำมาศึกษา หรือพัฒนาต่อยอดอย่างจริงจัง โคพื้นเมืองเหล่านี้จะมีที่ยืนอยู่ตรงไหนในห่วงโซ่มูลค่าของอุตสาหกรรมโคเนื้อที่กำลังเปลี่ยนไปเร็วขนาดนี้ เราจะมีแนวทางในการอนุรักษ์พันธุกรรมที่มีค่าเหล่านี้ ควบคู่ไปกับการพัฒนาสู่ตลาดสมัยใหม่ได้อย่างไรบ้างครับ
เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายไว้ได้น่าขบคิดมาก ๆ เลยค่ะ ถึงความสมดุลระหว่างการพัฒนาเพื่อตอบโจทย์ตลาด กับการรักษาความหลากหลายทางพันธุกรรมที่เป็นมรดกของเราเอาไว้สำหรับวันนี้ข้อมูลที่เราได้เจาะลึกกันในเรื่องการพัฒนาการเลี้ยงโคเนื้อในอีสานก็ครบถ้วนรอบด้านแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลและมุมมองเชิงลึกค่ะ
ยินดีเสมอครับ